เปิดโปรไฟล์พ่อม่ายนักธุรกิจหนุ่มที่คาดว่าเป็นรักใหม่ของบีน้ำทิพย์ จู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับมาทั้งคืน เมื่อได้เห็นภาพดาราสาว บีน้ำทิพย์จงรัชตวิบูลย์สวีทกับหนุ่มนักธุรกิจริมหาด และเมื่อย้อนดูภาพเก่าๆในอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอ ก็มีแคปชั่นหวานๆ โดนใจแบบรู้เลยว่าเธอ in love แน่ โดยชายหนุ่มนักธุรกิจที่กำลังถูกตามหาว่าคือใครนั้น เขาคือฟลุก ชลัคร ชีวเกษมสุข ทายาทคนดังของณัฐวุฒิกรองทอง ชีวเกษมสุข ผู้คร่ำหวอดในวงการอสังหาริมทรัพย์ นอกจากนี้เขายังทำธุรกิจส่วนตัวอีกหลายธุรกิจ เรียกว่าเป็นคนรุ่นใหม่หัวก้าวหน้า หนุ่มฟลุกเคยผ่านการสมรสครั้งแรกมาแล้วกับน้ำผึ้งจารุวรรณโชติเทวัน ทายาทสหฟาร์ม แต่ด้วยเหตุผลส่วนตัว ทั้งคู่ตัดสินใจแยกทางจบชีวิตคู่ลงแบบเงียบๆ โดยหลังจากการเลิกรากับทายาทสหฟาร์มไปแล้วนั้น มีข่าว gossip ต่อมาว่าได้แต่งงานกับผู้หญิงคนใหม่ที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสและมีลูกอีกสองคนกับภรรยาคนที่สอง ซึ่งเมื่อดูจากไลฟ์สไตล์ของหนุ่มฟลุกนั้น เขาเป็นคนหนุ่มไฟแรงที่ชอบกีฬาดำน้ำ ชอบไปทะเลเป็นชีวิตจิตใจ ฉะนั้นอาจจะเหมาะเจาะกับสาวบีที่ชอบเล่นกีฬาทางน้ำและชอบไปทะเลเหมือนกัน ดูท่าว่ารักครั้งนี้สาวบีจะกักไม่อยู่ซะแล้ว